สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Junnie Channel นะคะ วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สอง เย่แล้วถ่ายภาพบรรยากาศได้น่าจะนิดๆหน่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราถึงที่โรงเรียนดอนเมืองหาการบำรุงแล้ว พร้อมไปฉีดวัคซีนหรือเปล่า ไม่น่าพอ นี่บรรยากาศโรงเรียนนะคะ ก็ทำนองนี้เลยไป
เรา กรอกเอกสารเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราก็มานั่งรอตรงที่เขาให้นั่งรอฉีดวัคซีนนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราไม่ได้ฉีดภาพตอนที่เราฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยมา ให้ดูแสดงอาการนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านค่ะ บอกเลยนะว่าผลข้างเคียงก็คือ อารมณ์ผิดปกติค่ะ แล้วก็จะแบบเวลาทุกคนหลับก็จะง่วงๆหน่อยๆนะ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นผลข้างเคียงสำหรับเรานั่นแหละอารมณ์ผิดปกติ เสร็จแล้วก็จะ นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะ alert ใหม่ เอ้ย เงี้ยวเงี้ยวเอ้ย <laughs> เราฉีดวันไหนนะเพราะวันที่สิบแปดใช่ป่ะสิบแปดพฤศจิกาสองห้าหกสี่ ฉีดวัคซีนสองเข็มเรียบร้อย คุณหมอมือนิ่มนิ่มมากอะทุกคนก็คือแบบยังไม่ทันได้จับกล้องถ่ายทุกคนดูดิหมอแบบฮะเสร็จแล้วเหรอคะคุณหมอในใจคิดอย่างนั้นเลยทุกคน หมอเขามือนิ่มมากชอบ กดไลค์ให้เลย ตอนนี้เราอยู่ตอนไหนอะ จะเราจะอยู่เราจะไปไหนนะกลับบ้านไปทางไหน ไปทางเดิมใช่ไหม โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะตอนนี้รู้สึก เสียว กล้องมันหล่น เป็นไงทุกคนบายบาย แล้วเจอกันที่บ้านจ้ะ
ทุกคนแหน <laughs> ลืมไปว่าต้องถ่ายคลิปเราก็ลืมใช่ปะ แล้วเราจะมาต้มมะม่ากันค่ะ
นะคะมาม่าที่เราจะต้มกินในกันวันนี้นะคะ ก็คือมาม่ายี่ห้อนี้นั่นเองทุกคนราคาสิบบาทหาได้ ในเซเว่นนะคะ หรือร้าน ร้านสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอะไรตามบ้านทั่วไป แต่แต่ถ้าเซเว่นน่ะน่าจะดีกว่าโลตัส เราเองก็ไม่มั่นใจนะว่ามีไหม แต่เซเว่นมีค่ะสิบบาทค่ะ แล้วเราก็มาบีบบีบบีใส่ ในถ้วยเรียบร้อยใส่น้ำเรียบร้อย แล้วก็ไปเวฟ ไปไปเวฟกัน ลืมเปิดประตูบ้านจ้า ไปห้องครัวกัน นะจ๊ะ ทุกคนเสียงอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าเขาอะข้างหลังบ้านอะเขาจัดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เราเองก็ไม่รู้เขาจัดอะไรอะ บอกเลยว่าอย่าถามเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเขาจัดอะไรกัน ใส่มาม่าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็เปิด นะเราก็รอนะคะ อย่างนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เตรียมตะแกรงตะกง ตะแกรง ตะแกรงนี่ หมอจังสิ อะไรตกใจโอ้ยทุกคน <laughs> ตกใจระแวงอ่ะคน ถามว่าเคยตกไหมก็นิดนึงแหละถ้ามันมาสุ่มสี่สุ่มห้า แล้วเราเปิดไฟก่อน ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ ไปรับคุณแม่แล้ว นะจ๊ะ นี่เราก็เตรียมผสมน้ำซอสรอแล้ว นี่ผงเราชอบผงนางมากอ่ะ นี่ใส่ผงเรียบร้อย เตรียมตัว <laughs> รินน้ำใส่ก็คือเรากลับปริมาณแล้วถ้าแบบเราอยากปรุงอะไรต่อก็อันนั้นต่อเด้อ จริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรเยอะใช่ไหม ช้อนส้อม อ่ะเสร็จแล้ว มาเช็คกัน ค่ะทุกคนมาเช็คกันว่าได้ไหม แล้วก็แบบเอออยากได้เส้นกรอบนอกนุ่มในหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะ ก็คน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 หน่อยนึง อีกนิด นึงด้วยค่ะ อีกนิดนึง ขออนุญาตนะทุกคน เราไม่รู้ว่าเส้นกำลังดีหรือเปล่าอนุญาตแตะทุกคนไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะบอกไว้ก่อน ได้แล้วทุกคนโอ้ยร้อน หาที่ตั้งกล้องก่อนไม่เป็นไรเนาะทุกคน ได้แล้วทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราหาที่ตั้งกล้องก่อน
หาที่ตั้งกล้องนั่นแหละ เดี๋ยวเราเตรียมถ้วยอะไรก่อน
เดี๋ยวเราขอตัวไปรินน้ำมาม่าออกก่อนด้วยค่ะ เอ๊ะเราก็ใส่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใครจะปรุงก่อนก็ได้หรือจะจะไม่ปรุงก็ได้เลยได้นะคะทุกคนเราผสมไว้นิดนึงแล้ว นี่เสร็จแล้ว ไปกินก่อน <laughs> ก็ผลข้างเคียงก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากของเราก็จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อย่างเช่นก็คือตอนแรกอะหัวเราะอยู่ดีสักพักก็แบบ เศร้าเศร้า เศร้าอะไรก็ไม่รู้เศร้าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะมานั่งประจำที่ เพื่อกินมาม่าแล้วก็ดู ทีวีนะคะทุกคน ไม่บอกนะว่าดูช่องอะไร ตอนนี้เรากำลังดู YouTube อยู่ ที่ปรุงค่ะพร้อมที่ปรุงพร้อม พร้อมอะ วางที่ปรุงค่ะ บีบน้ำค่ะ แก้วน้ำพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้ว โอ้ย เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะทุกคน <laughs> เห็นกล้องเห็นกล้องเราชัดยังเห็นแล้วใช่ไหม ไม่ขาดอะไรเกินนะ หยิบน้ำออกมาค่ะ กินน้ำหิวน้ำหนักมาก เปิดค่ะเปิดน้ำได้มือเดียว เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องค่ะ ตั้งแป๊บทุกคนลำบากมาก ปรับกล้องหน่อย เออ ประมาณนี้แหละเห็นนะเห็นนะคนเห็น ไม่ได้นะ หนึ่งกล้องมันสาย เออ เอาเท่าเดิมมันเลยดีละเอ้ยเห็นนะทุกคนเห็นหน้าเราเนาะ เทน้ำลงไปนะจ๊ะ เทน้ำเสร็จแล้วไง ไปนั่งกินสิคะรออะไร ไป ไม่รู้สิว่าพี่เขาจะเห็นคลิปนี้ไหมถ้าเราอะดูพี่เขาอยู่ใช่ใช่ใช่ อ่ายูทูบเบอร์คนนี้นะก็ ก็ดีอ่ะ อันนี้ดูมาเพราะ เออที่เพิ่งมาติดตาม เพราะว่าพี่อ่ะพี่ชายข้างบ้านเคยพูดไว้ว่า เคยพูดถึงอะไรอ่ะปิมคุงอ่ะ ก็เลยสงสัยคือใครก็ไปเปิดดูตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย ก็ดูเขาอยู่เนี่ย <laughs> ไม่รู้ทำไม มากินข้าวไปด้วยกันเถอะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิด เสียง ปิดเสียงแล้วไหมทำไมอ่ะ ไม่อยากปิดลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะแต่ชอบดูพี่เขามากเลยเอาไงดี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 ยังไงดียังไง ถ้างั้นขอตัวไปกินข้าวกันนะคะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ข้าวสิ หิวก็เลยอยากกิน โอเคนะ โอเค ไปกินข้าวก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายเออก็คือตอน เข็มแรกไม่ได้ค่อยถ่ายอะไรนะทุกคน เพราะว่าเข็มแรกไม่เคยได้ฉีดหรอกก็แบบง่วงง่วงหนักมาก แต่เข็มสองง่วงแค่ไหนก็ นอนไม่ได้ ทุกคนมันไม่หลับให้ มันง่วงแต่ไม่นอนเลยอ่ะ เข้าใจอารมณ์นั้นไหมคือแบบเออเราง่วงนะรู้สึกง่วงนะอยากนอนมากเลยแต่มันไม่นอนให้อ่ะทุกคน รู้สึกง่วงแต่ไม่นอน แต่มันไม่นอนให้อ่ะทุกคน อารมณ์นั้นเลย แล้วเราก็แบบโอ้ยฉันอยากนอน แต่มันนอนไม่หลับ นี่คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง นะ นี่ทุกคน อ่า ขอตัวไปกินก่อนแล้วจ้ะ ใช่ทุกคนก็ วันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนาะ ก็ เรียกว่าอะไรวันลอยกระทงก็ต่อจากคลิปฉีดวัคซีนนะคะก็ตื่นมาก็ <laughs> เปิดประตู ประตูเสร็จแล้วตรงขอบบันไดอะตรงแบบสะดุดแบบ ก็คือปวดแล้วแหละทุกคนแต่ก็กินยาพาราไปนะคะ เอาแก้วน้ำให้คุณแม่กัน แก้วอะไรดีแก้วนี้ละกันเยติกันทั้งบ้านเลยค่ะ เอาแก้วหลบกันกระปุกกระปงกระปุกหลบ ตั้งกล้องก่อน มันมืดมากทุกคน แก้วเยติกันทั้งบ้านไปเลยละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเนาะ มืดจุงอุ้ย กล้อง นี่ค่ะก็น้ำของคุณแม่นะ ไปให้คุณแม่กัน เราก็จะไปลอยกระทงต่อด้วยนะทุกคนก็เป็นแบบ วอล์กฉีดวัคซีนแล้วก็เข็มที่สองนะคะแล้วก็ แล้วก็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  <laughs> ลอยกระทงนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็ตอนนี้อยู่ช่วงลอยกระทงแล้วนะคะ ไม่ต้องแปลกใจอยู่ตรงไหน เราลอยกันที่บ้านนั่นเองค่ะ นี่ โอ้โห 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 แบบถ่ายคลิปไปนี่ก็แบบเก็บไว้ดูเนาะ
เนาะดับเลย
นี่นะคะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็น
ต้องเอาน้ำเทียนแปะแปะไว้มันจะได้ติด
สูตรคุณพ่อเหรอ
อืม
เอาใหม่ พักหนึ่งสองสาม
อ่ะ เดี๋ยวไปตัด <laughs> ตรงเนี้ย ลิขสิทธิ์เพลงเนาะ <laughs> โอ้ยลม
มีอะไรวันตอนตอนนั้นไม่มีตอนนี้มี
เออ มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะคะ
เพราะว่าไม่ติดหรอก
ไม่ติดแล้วนี่ใจเย็นๆ เขาเอายาหม่องทาเหรอเวลาจุดอะ
อืม
ไหม้ดีจังอะ
อืม
ตอนไหว้ศาลนะ
ใช่ยาหม่อง
เป็นกรรมเลย
มาหลังต้องพบยาหมองแล้วมั้ง
อืม
ติดแล้วติดแล้ว
นี่นะคะกระทง นี่นะคะชูค่ะ อ่า นี่นะคะดวงจันทร์ค่ะ เห็นบ่อยคือดวงอาทิตย์แท้
อืม
อ่า พร้อม
อ่าพร้อมลอย
สาธุ
อ่า พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอ่าหนึ่งสองสาม
ลูกๆขออย่างนี้พอ
อ่า อ่าลอย
เออ หนึ่งสองสามวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ค่อยๆ อุ้ยลอยด้วยลอยด้วย
น้ำ
นี่
ขนองเต็มตะลิ่งโจ้เต็มไหมล่ะเต็มกระมังเลยเนี่ย
เต็ม กระลิ่ง
ทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยกระทงยุคโควิดครับ
นี่
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงยุคโควิดเนาะ
ลอยกระทง กันแล้วก็เชิญน้องแก้วมาเล่นลำบง
ฮะ แม่ <laughs> มันเปลี่ยนไป
ลอยกระทง
เชาะเชาะ
ลำบงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ใจ เฮ้
เฮ้ เฮ้ เฮ้
มีกระทงไม่หลงทางไว้น้ำหนึ่ง
มันไม่หลงไปไหนหรอก
เออ
นี่นี่ นี่คือชุด นะจ๊ะ
อันนี้ไม่ติดเพราะ
ไม่ติดไม่เป็นไร
อ๋อไม่ติดดิเขาบอกว่าให้จุดธูปจุดให้ติด
อ๋อ จุดให้ติด
ใช่ ยุงเยอะมากเลย
ปัจจัยจุง
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
พาตีก็น้องหอมตีชิง
ยุงตุ้มลง โอบีบลอยอะไรนะ กระทงขนมปัง
ใช่ เห็นแล้ว
โอ้โหลมเย็นจัง
โอ้ยลม
อืม
ตั้งนานไม่มาเนาะลม
อืม
ยุง
เผื่อติดหน้าตัวเอง
ระวังนะมันร่วงใส่น้ำนะเอาจริงๆพูดจริงๆ
แต่มันเราใส่น้ำเหรอ วันนี้นะคะก็คลิป จบเพียงเท่านี้นะคะ
เย้
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม กดไล ค์
กดแชร์และกดสับตะไคร้
กดแชร์
และกดสับตะไคร้ด้วย
และกด subscribe
ปัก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 
ให้
ให้ช่องของเรา
ช่อง
ด้วยนะคะ
จอนนี่
Junnie Channel นะคะ
จอนนี่ Channel นะคะ
ให้เป็นกำลังใจของเรากันเนาะ บ๊ายบา
คุณพ่อคุณแม่บายคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจนะคะสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
ย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ